โอเคครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผม Stick TV อีกแล้ว ก็วันนี้ก็อยู่ในช่วงเกม Daily เกมฟรีรายวันนะครับ ก็มาดูกับเกม Gardenscapes หรืออ่านยังไงผมก็ไม่ค่อยทราบเหมือนกันนะครับ ก็เกมนี้ก็จะเป็น ผมว่าเป็นเกมธรรมดาแหละ แต่ว่าเห็น เพื่อนๆใน Google Play ใน App Store นี่บอกว่าเป็นเกมที่สนุกมาก ผมเห็นคอมเมนต์นะก็เลยหยิบมารีวิวให้ดู โอเคครับ ก็เพย์ไปเลยดีกว่า
You live in a large city.
คุณอยู่ในเมืองใหญ่นะครับ
Busy streets, crowds of people, and never-ending traffic.
ถนนที่พลุกพล่านไปด้วยผู้คนมากมายไม่มีวันจบ อ่านไม่ทันประโยคล่าง
You start dreaming of trees growing right outside your window and singing birds.
คุณมี ความฝัน
And then,
เหมือนกับต้นไม้ที่เติบโต
one day you get a letter.
มีวันหนึ่งก็มีจดหมายมาหาครับ
Hello, my name is Austin.
สวัสดี ผมชื่อ อัสติน
I'm your great uncle's butler.
ผมคือลุงอะไรสักอย่างเนี่ย
You have inherited his beautiful mansion and lovely garden. Come see the place.
จะมีการสร้าง
I'm sure you'll love it.
แมนชั่นที่สวยงามมาก
Austin.
Come and see place
Without a moment's hesitation, you go there.
โอเคครับ ผมประโยคยาวยืดมากเลย มีอะไรให้ช่วยไหม อันนี้เป็น เจ้าของคนใหม่ Leave me your name ครับ ใส่ชื่อไปครับ ชื่อ Stick ให้คู่กับ Channel เรานะครับ Stick TV โอเค Stick TV คุณคือเจ้าของคนใหม่ครับ ขอโทษด้วย Edit Lecoq จำไม่ได้ At first my name is Austin I'm your better โอเคครับ พูดอะไรไม่รู้ ขี้เกียจแปลครับ Gameplay ก็เป็นแนว การเล่นพิซซ่า อะไรสักอย่างนี่แหละครับ อ๋อ นี่ครับ โอเคครับ Keep making match ทำให้จับให้ตรงกันนะครับ Collect all 16 อันนะครับ ก็จะผ่าน มั้ง โอเคครับ มาทำไวๆเลยดีกว่า เรียบร้อยได้9แล้วครับ แป๊บเดียว ตรงไหน ตรงไหน โอเค เรียบร้อยครับ 15 มีระเบิดแล้วไง 16 ผ่านครับ Well done 1 ดาวครับ 1 ดาว รูปแบบเกมก็ยังธรรมดาอยู่นะ ผมพูดตามตรง แต่ว่า มันต้องมีอะไร เราต้องดูก่อนไปก่อน ตอนนี้ก็เราจะเริ่มทำสวนได้แล้วนะครับ State everything มองอะไรบางอย่างที่นั่ง ก็ติดตั้งมันนะครับ โอเคครับ คลิกที่มุมซ้ายครับ ดูอิดอ๋อใช้1ดาวในการสร้าง นี่เรียบร้อยครับ หรือว่าจะเลือกแบบไหนดี ผมชอบแบบ สี ฟ้าแล้วกันครับ หรือว่าสีนี้เลือกได้ด้วย3แบบครับ อันนี้ดูหรูไปนะ ขาวแล้วกันดูดีครับ เรียบร้อย โอ้โห มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากนะครับ ของความสวยงาม The view from here so great ก็คือตอนนี้เราต้องมาทำความสะอาด area นะครับ พื้นที่ของเราหน่อย โอเคครับ เราดูอิดเราสร้างไม่ได้เราต้องทำดาวนะ ที่เริ่มรู้สึกถึงความสนุกแล้วผมว่า gameplay ตัวนี้ โอเคครับ 24 อันครับ โอเคเลื่อนครับ ระเบิดยังไงอ่ะ อ๋อ ยิงไป3ตรงนี้เป็นระเบิด โอเค ผมเข้าใจละ อ๋อ กด2ทีครับ มันระเบิดรอบๆได้เลย ตรงนี้ลงมาครับ ฟืบ ไปอย่างรวดเร็วเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับ อะไรเนี่ย ระเบิด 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 คือให้เราทำอะไร โอ้ โบนัส บูมครับ ได้มาอีก1ดาว ถือว่าเป็นเกมที่เล่นเพลินนะ เพราะว่ามันไม่มีแค่เรากด แต่ก่อนมันจะมีเกมหนึ่งในไลน์ Candy Crush หรืออะไรสักอย่างนี้ใช่ป่ะ ที่คล้ายแนวเนี้ย แต่เราจะไม่ เห็นแนวแบบการสร้างการอะไรเลย มันเหมือนกับแค่ผ่านด่านไปนะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่อันนี้ก็ ถือว่าโอเคครับ เราก็สั่งให้มันทำความสะอาดแล้วล่ะ เรียบร้อยครับ อีกแป๊บหนึ่งต่อมาเรียบร้อยครับ สะอาดเหมือนใหม่ครับ ก็ดูสวนที่สะอาดของเรานี่สิ But the broken ก็ยังมีอะไรพังบางอย่างอยู่นะที่ต้องซ่อมก็คือ นี่แหละน้ำพุ We need to fix it เราต้องซ่อมมันนะครับ โอเคครับ ไปซ่อมกันครับ เลเวล 3 ครับ Select the booster โอเคไม่มีครับ ก็เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับก็โหลด ลิงก์ข้างล่างที่ผมแปะไว้แล้วก็ ถ้าเล่นแล้วสนุกโหลดแล้วสนุกก็อย่าลืมคอมเมนต์ บอกข้อดีข้อเสียของผมด้วยแล้วก็ให้กำลังใจหน่อยนะครับก็จะได้หาเกมมา รีวิวให้เพื่อนๆดู ผมก็จะหาเกมใหม่ๆที่มัน สนุกๆนะมาให้เพื่อนๆดูกัน โอเคครับ อันไหนอีกอันไหนอีกอันนี้ข้างล่าง อันนี้ กดไปครับ2ทีอันนี้ระเบิดครับ ระเบิดครับ อันนี้ เรียบร้อย ผมจะพยายามลงคลิปทุกวันนะ ถ้าว่างก็จะมานั่งเล่นเกมมานั่งอัดให้ดู โอเคครับดูอิดไป ใช้1ดาว ได้น้ำพุแล้วครับมี3แบบให้เลือก แบบนี้หรือว่าแบบนี้ดี ผมชอบแบบนี้ นี่หรือว่าแบบนี้ดีแบบนี้ดีกว่าแบบมันพุ่งๆดีนะ แบบนี้ดีกว่านะพุ่งๆโอเคครับ มีเอฟเฟกต์ด้วยตบมือครับ สำเร็จ โอเคมันดูฉันคิดว่ามันดูเปลี่ยนไปมากเลยนะตอนนี้ก็คือ ตอนนี้มันดูดีมาก คุณ Stick TV just with move work and area โอเคครับเรามาทำอะไรรอบๆกันดีกว่านะครับ เราไม่มีสวนที เราก็คงจะทำสวนแล้วล่ะรอบนี้ โอเคงั้นเดี๋ยวผมมาทำสวนอีกสักอย่างหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ มา โอเคครับ50กับ50สลับได้นะคืออะไรผมไม่รู้เดี๋ยวเล่นไปก่อนแล้วกัน อ๋อ50กับ50เราต้องดอกไม้50อันแล้วก็ ไอผลอะไรสักอย่างใครรู้ว่าผลอะไรก็เม้มบอกผมหน่อยแล้วกันผมยังไม่รู้เลย โบนัสคูณ4ไป โอเคครับกดอะไรเนี่ยยังไง อ๋อช็อตข้างๆก็จะโดนหมดเลย โอ้โหแหลมมาก ระเบิดไปอีกครับ ต้องความรวดเร็วนะจะได้สร้างได้ไวๆ ผมก็อยาก cast เกมคอมเหมือนกันนะ แต่ว่าพอดี มันไม่เอื้ออำนวยไง เน็ตก็ไม่ค่อยแรง แถม คอมก็กากอีก รอมีเงินก็จะไปซื้อคอม ติดเน็ตดีๆมา จะได้มาเล่นให้ดูกัน โอเคครับ จะเสร็จละ อีกนิดนึง อีกนิดนึง ตรงไหนเอ่ย นี่ ระเบิดไป เสร็จไปอย่างหนึ่งครับ เหลือลูกอะไรไม่รู้ เฮ้ย อ๋อ หมด เราไม่สามารถ เลื่อนได้แล้วนะ 900 เพื่อ มูฟอีก โอเค ยอมก็ได้ เฮ้ย ชิบหาย เรียบร้อยครับ โอ้โห เสียไปตั้ง 900 เราจะได้คืนมาสักเท่าไหร่เนี่ย เสีย 900 ได้มา 54 เหรอ 56 เรียบร้อยครับ ได้มา1ดาว ซึ่งเราต้องเล่นให้ได้2ดาวนะ คราวนี้ก็ กดที่เก้าอี้ครับ จำไว้เสมอว่าสิ่งของในการ์เด้นนี้สามารถ can be changed ได้ เปลี่ยนแปลงได้ is tap to hold object enter in อ๋อ สามารถเลื่อนได้ครับ นี่กดค้างไว้ครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะ อ๋อ สามารถเปลี่ยนแปลงได้เขาบอก ของในการ์เด้นนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอด โอเค เราไปเล่นอีกสักเลเวลแล้วกัน อะไรเนี่ย อ๋อ เก็บนี่ครับ ผมว่ามันค่อนข้างสนุกกว่า Candy Rush นะ หรือยังไง หรือผมไม่ชอบ gameplay ธรรมดาก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ได้มาอีกตัวครับ ตัวที่2เราต้องทำข้างล่างนี้ให้ได้นะ จะได้ตัวที่3 ตัวใหญ่ ต้องคิดอะ ต้องคิดเวลาเราเลื่อนแต่ละอันอะ โอเค นี่ อุ๊ย ไม่พัง อ๋อ ชักจะยาก ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ยังไงต่อดี ตรงนี้ โอเค อันนี้ครับ อ๋อ อันนี้เรียบร้อยครับ ผมเลื่อนได้อีก7ครั้งนะ อันนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง เหลือตัวเดียวครับ อันนี้ก่อนแล้วกันให้มันเลื่อนลงมา เลื่อนได้อีก4ครั้ง 4ครั้ง น่าจะรอดแหละ มันบอกให้เราเลื่อนตัวนี้แต่ผมว่ามันไม่มีผลอะไรนะ ผมเลื่อนนี้ดีกว่า แล้วก็เลื่อนนี้เรียบร้อยครับ ถือเป็นเกมที่ดีนะ มีหลายๆแบบให้เราได้ดูกัน โอเค 2ดาวแล้วครับ คราวนี้เราก็น่าจะได้ทำสวนแล้วล่ะ โอเคครับ โอ้ ชอบแบบไหน ผมว่าผมชอบแบบนี้นะ โอเคครับ สวนมาแล้ว ก็ตอนนี้ก็ดูดีขึ้นมากเลยนะ เพราะว่ามัน มีสวนดอกไม้เพิ่มขึ้นนะครับ โอเคครับ พอกล่องครบแล้วก็มีของขวัญครับ กดเข้าไปก็ได้ 1,000 เราก็ไปสู่พื้นที่ต่อไปนะ Good Night Stick TV โอเคครับ สำหรับการรีวิวเกมนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถโหลดข้างใต้ได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากจะติดตามเกมใหม่ สนุกสนุกฟรี ซึ่งไม่เสียตังค์แล้วก็สนุกมากแน่นอน เพราะว่าผมเล่นมารีวิวแน่นอนครับ ก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ